อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
Colors of Christmas สีสันวันคริสต์มาส มีความหมายและสีอะไร There are four, there are four colors. Red คือสีแดง สีของซานตาคลอส Green คือสีเขียวสีแห่งความหวัง Red and green are colors of Christmas. White คือสีขาวเป็นสีของหิมะ Gold คือสีทองเป็นของดวงดาว White and gold are colors of Christmas. La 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 la. We all love, we all love Christmas.